สวัสดีค่ะ พี่น้องมาส่งนาริตะที่โรงเรียนเช้านี้นะคะ ก็เป็นวันแรกพี่น้องแบบว่าเปิดเทอม อาการก็คือ อ่าเมื่อคืนนี่ม่วนเล่นกับอายกับน้องมาย่อมนอน แต่ก็นอนประมาณสี่ทุ่มสี่ทุ่มก็ตื่นประมาณหกโมงครึ่งสี่ทุ่มตื่นประมาณหกหกโมงครึ่งก็มีเวลานอนอยู่แปดชั่วโมงครึ่งอยู่นะคะ แต่ว่าความที่ว่าบ่อยากตื่น แต่ก็ตื่นทันโรงเรียนมาถึงโรงเรียนแปดโมงเป๊ะเลย แล้วทีเนี้ย เขามา ก็คุณครูพูดภาษาอังกฤษหมดเลย ไม่ใช่ปัญหาของลูกแล้วต่อไปคือจะเป็นปัญหาของแม่นะคะ เออ แต่ว่ากะ ต่อไปคุณแม่ก็อาจจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆลูกนะคะ เพราะว่าเราไม่เป็นคนที่ไม่เก่งภาษาอยู่แล้วนะคะบัดที่เนี่ย พอเอาเขามา อ่า คือกระโปรงน้องอ่ะ มันยังไม่ได้น้องก็เลยยังไม่ได้ใส่ชุดนักเรียนคุณแม่ก็เลยบริทายอ่ะให้เบิ่งเดี๋ยวจะมีคำถามอีกว่าทำไมน้องไม่ใส่ชุด อ่า นักเรียนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ากระโปรงไซส์น้องอ่ะมันเล็ก แล้วทีเนี้ยคุณครูเขาสั่งตัดพิเศษให้ บาทนี้คือคือคือเพิ่นก็เลยล่อล่ออยู่น่าจะถึงวันจันทร์นะคะ วันเนี้ยเอาไปส่งคุณครู คุณครูก็มาถารับ อ่า แล้วน้องก็น้ำตาไหล เพราะว่าเข้าไปข้างในบ่คุ้นหน้าใครเลย แล้วคุณครูก็บอกแต่ภาษาอังกฤษ แล้วทีนี้น้องไม่คุ้นใครเลย น้องมอง ไปไม่มีกิมกอย ไม่มีเวกัสอะไรประมาณเนี้ย แต่น้องก็น้ำตาไหล แต่ก็ไม่ได้แบบว่าร้องไห้แบบว่าฟูมฟายแบบหนูไม่อยากเรียนหนูอยากกลับ อันนี้คือไม่มีนะคะ แล้วทีเนี้ยคุณครูก็ เอาน้องไป เหมือนกับแบบไปคุยกับน้อง คุณแม่ก็ไปเซ็นเอกสารที่ห้องเหมือนธุรการ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวคุณแม่ไป ไปหาคุณครูก่อนนะลูกเดี๋ยวแม่กลับมาหา ไปแล้วก็ย่างกลับมาหาลูก แป๊บเดียว ยิ้มร่าเริงแจ่มใสค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปดูแป๊บนึงเดี๋ยวไปส่องส่อง
She play well uh one
อ่าเล่นอยู่โน่นเล่นอยู่โน่น
She stopped crying already.
อ่าฮะ
You
ไหนไหนเห็นไหมโน่นอยู่โน่นอ่า
อยู่ไกลๆนู่นพี่น้อง
อยู่ไกลๆโน่น
อืม
อืม นั่นไงนั่นไงวิ่งมาแล้ว วิ่งไป
โอ้นาริตะเห็นแต่กระโปรงลายๆ You're a good one already. โอ้ไปแล้วไปกับครูแล้ว
เดี๋ยวก็วิ่งกลับมา นาริตา bye bye สู้ๆนะคะ สู้ๆนะ โอเค
น้องถ่าย
ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
คือบางทีต้องสอน ต้องแล้วก็เห็นเขาห้ามห้ามห้ามถ่ายในเพราะว่าบางทีน่ะ ในกิจกรรมห้องเรียนก็คุณครูก็จะมี
โอเคนะคะวันนี้ผู้ใดมาส่งแนวพี่น้อง นี่ก็จะมีคุณยายภูนะคะยายภู
พอเขาว่า
แล้วก็อันอันพ่อคนขับรถนะคะ
ครับผม
แล้วก็ลุงเคนเป็นของน้ำบอก
เขาลุงเฮไปเข้าห้องน้ำ
อ่า วันนี้ป้าแจ๋วแพรวพาลุงเคนนะคะตากับยายมาส่ง เพราะว่าปกติ อ่ากิจวัตรประจำวันเลยก็จะเป็นคุณพ่อขับรถเนี่ยขับรถไปรับไปส่งน้องนาริตะ มารอบเดียวคือจื้อเดนละละเพราะว่าเหลือทางกลับบัดนี้อ่าทางมานี่หู้แล้วเหลือทางกลับ ก็ใช้เวลาไม่นานรถก็ไม่ถึงกับติดมากนะคะ กับกับมีบางเล็กน้อย แต่ไม่แต่ไม่ถึงกับติดเนาะมันก็มาได้เรื่อยๆนะคะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศคุณครูก็ยืนรอรับนักเรียนนะคะ
นี่นะคะ
แบบนี้เลย เออ
โรงเรียนลลิตะ
มีเชิดนะคะ
นี่
ระบบความปลอดภัยอะไรแบบ อืม แน่นหนาในห้องก็จะเป็นสแกนเท่านั้นนะคะ จะไม่มีการแบบคนนอกเข้ามาได้ง่าย ๆ นะคะ โอเคนะคะอัปเดตวันแรกของน้องนาริตะนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ